มานะฮะ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่สวัสดีครับผม โอ้ออกรถไถใหม่ตัวนี้ บ้านคำชะโนดบ่อยู่นี่
บ้านโนนเมืองครับ
โอ
แม่นครับบ้านอีกชื่อนึงเขาเอิ้นบ้านสะดวกแล้วครับ
้
เดี๋ยวผู้บริษัทบัตรที่หนึ่งอ่ะ
บ้านคำ วังเที่ยวก็อยู่นี่บ่ครับนี่
ครับอยู่นี่เลย
โอ้บ่เคยมาเทื่อได้นี่
บ่เคยมาเกียนบ่
บ่ครับ แต่มาแต่บ่เคยผ่านจักเทื่อ
เอาไปขายต่อบ่พี่ยังไหน
ก็เอาไปตัดเอาไปขายนะครับ
โอ้ตัดขาย
ครับ มีคนซื้อก็ขายเป็นขั้นนะบ่มีก็ตัดเศษเหล็ก แล้วแต่
มาวินเชียงกงเลยนี่
อ๋อ
ดีทานอนอุดรธานี เอาขอขอเล่มหน่อยครับขอดูเล่มหน่อย นะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัด อุดรนะครับมาที่บ้านคำชะโนดเลยนะฮะ ออกไปนิดเดียวนะฮะออกไปนิดเดียวอยู่ประมาณ ประมาณไม่ถึงโลนะฮะ โอ้รถก็โอเคอยู่ครับ สวยอยู่เฟืองท้าย F นะครับตัวนี้เป็นหกน็อตนะครับเป็นยาง ขอบยี่สิบนะฮะยางเก้าร้อย เป็นเครื่องเครื่องเครื่องหน้านะตัวนี้เครื่องหน้า นะครับ อะไรอะไรอะไร เลขซี ภาษีขาดเกินนะตัวนี้เป็นชื่อ คน เสียชีวิตนะครับเดี๋ยวรอดูเอกสารนะ เพราะว่ามันต้องมอบมรดกตกทอดนะครับ
เอาสร้างเค้กบ้างครับ
นั่นๆให้หัวหน้าสอน
เพิ่นเบิ่งแล้วครับ
เบิ้งแล้วบ่เจ้าเจ้าเบิ้งแล้วเจ้าคือจะไม่ค่อยเห็นเบิ้งแล้วบ่
เอ
เอช โอ
เอเอาเงินเสียงเนี่ยไปใช้น้อง
หกซี นะฮะคัสซีเบนซ์
ที่หม่องเสียงเงินเนี่ยว่าหัวหัวเกมเสียงไปไหนก่อน
นายเตียง ภาษีขาดเกินนะ ตัวนี้ โอ้โหเกินหกสิบครับขาดหกสิบก็หกเจ็ดปีครับ ฮะ
เน็บไปทั่วทีบ
เครื่องเสียงติดป่ะนี่
บ่ครับ
คือมีสามมีสามลูก เอาไว้ยัง
ที่แรกติดอยู่เครื่องเสียง
บ่
มันบ่ได้ติดโดนแล้ว
มันซัดดิ
ครับ
เอาเครื่องท้ายเครื่องไอ้ท้ายคาน เครื่องท้ายคาน เป็นหกเกียร์ครับตัวนี้เจ้าหายังหมายเลขบ่ หมายเลขคัสซีเอ้ยหมายเลขเครื่องอยู่พ้นอยู่วางกองพ้นนี่นี่นี่อยู่วางนี่นี่
เอ้ย
นี่นี่อยู่วางทอยเสียมันลงนี่ถ้าหายใจไม่ออกนี่
หัวเครื่องคือใส่เครื่อง
ซ้าย นี่แหละมันจะหลงพวกหมายเลขเครื่องนี่ซ้ายเครื่องหรือน้ำเครื่อง ถ้าหันหน้าไปทางซี่ก็อยู่ซ้าย ถ้าหันมาทางพี่ซ้ายก็อยู่พี่
งานอยู่ขวาไปที่นี่
เออจักอยู่ซ้ายจักอยู่ขวา
ใต้สดบ่ครับเพิ่งถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอซื้อครับไม่ได้สดหรอก วางตัวถังใหม่ป่ะนี่
บ่ตีซุ่มกันใช่ครับ
มา มันคือติดกันเลย
แต่งโหลดเตี้ยเนาะส่งโหลดเตี้ยเนาะ
ขอเอกสาร ใบมอบมรดกมีป่ะ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ย
มาทานบ่
ใส่แต่เสาเหรอวะมาตรฐานแล้ววะ <laughs> มาตรฐาน
เห็นได้ได้คลิปละ
โอ้
กินเหล้าขาวนะสาดกินนะ
แต่ว่า
โอ้
แต่ว่าผู้ซื้อต้องเสียเราได้ครับมาบ้านเสียได้
คนได้เงินแล้วเนาะเสีย
บ่ได้ไม่เยี่ยมมาหยามเนาะต้องไปเลี้ยงเจ้าเจ้าทินนี่เนาะหาแปะเนาะหาบอกต้องบ่สปอร์ตไลน์เสีย
ฮะ พวกน่ะร้านค้าก็มีเซ็นแล้วล่ะ อันนี้เปิดได้ป่ะเนี่ย
ว่า เปิดได้อยู่ครับแต่ว่า
ไม่ต้องเปิดแล้ว
มันซ่องเก็บของซื้อธรรมดา
มันยังเตรียมไว้ยังบ่
เฟืองท้าย F อะไรพี่ เห็นปะ
ตรวจสอบมาได้เครื่องก็ทะเบียน
ครับ สีสวยอยู่ครับเต็มอยู่ครับสี สีเป็นลายธงชาติ อยู่ในเล่มมันมีสีอะไรบ้างเนี่ย เขียวแดงเหลืองขาวน้ำเงิน ดำไม่มีอ่ะมาดูภายในครับ เออเบาะเห็ดจังซี่เลยเนาะนี่ สูงสูงมานี่นั่งขับง่ายอยู่นี่ บางอันเนี่ยโอ้โหลาบไปกับพื้นเลยก็มีนะ ผมคนอ้วนๆผมอ้วนๆเนี่ยนั่งลำบากหน่อย นะฮะ สะอาดสะอาดดีรถวิ่งนักเรียนอยู่นะฮะ สวยอยู่ครับเบาะตัวนอนด้วย แปดเมตรนะตอนนี้เป็นแปดเมตร โอ้รถสวยอยู่ครับตัวนี้ ภาษีขาดเกินเดี๋ยวต้องดูเช็คเอกสารอีกทีหนึ่งนะ ว่า มันเอกสารครบไหมเพราะว่าเป็นชื่อคนตาย นะฮะเราต้องมีใบ ฟ้องศาลนะฮะมอบมรดก นะฮะตัวนี้อันนี้ เบาะตัวนี้ขาด แต่ไม่ใช่ว่ามันขาดไปถึงข้างในนะ ตัวนี้เป็นเบาะหุ้มมาเฉยเนี่ยฮะมันจะไม่ขาด โอ้สวยดีครับรถไม้เบย ไม่ไม่มีตรงไม่มีแตก นะ อ่ะทีนี้ก็ ดูรถแล้วก็ต้องดูเครื่องยนต์ครับเน้นเครื่องนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น โล่งๆอย่างนี้น่าจะเป็นชุด เครื่องเสียงนะฮะ ชุดตู้ลำโพงนะฮะเอาออกเพื่อว่า เด็กนักเรียนหรือผู้โดยสารมานั่งมันจะไม่ชนหัวนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปิดตายนะฮะรถนักเรียนไม่ให้ขึ้นสองทางนะฮะให้ขึ้นทางเดียวเพราะมันอันตรายนะฮะไม่ค่อยเห็นต้อง ไปลงข้างหน้าขึ้นข้างหน้านะครับ ก็มีเบาะเสริมนั่งหย่อนขาตรงนี้ นะ อันนี้พัดลมโอ้โหพัดลมเยอะเลยครับสองสี่หก เจ็ดตัวนะฮะพัดลม แพงนะนี่ซื้อใหม่ นะ อ้าวใครลืมหมวกไว้เสียชีพอย่าเสียสัตว์ เสียเข็มขัดนะฮะอย่าเสียกางเกง เอาเดี๋ยวมาลองเครื่องครับ นะฮะหกเกียร์ เบรกทิฟฟี่แน่นอน เครื่องตัวนี้ ปากกาเอาเอาปากกาหาปากกาสักแท่งนะ นะตัวนี้น่าจะติดอยู่มั้ง อ่ะโอเคครับ เห็นป่ะพี่ ฮะ นี่อยู่มุมนี่ไหม
เห็นแล้วมันบ่เห็นตัวเลข
เห็นแล้วแต่บ่เห็นตัวเลขเอาน้ำเติมใส่ครับนี่ หมดคือกันนั่นบ่
อะไรครับ
น้ำ
น้ำเติมข้างบนครับ
ข้างบนอ๋อต้องงัดขึ้นเนาะ
มาเนี่ยเอาแล้วเบิ่งนะ
เอาเบิ้งไหม
เห็นไหมมัน หามันส่องไฟฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนั้นบ่ได้
ฮะ
เห็นไหมต้องเบิ่งสิไหม
เดี๋ยวไปเอาไฟฉายในรถกันเลยตัว
มันมันส่องอยู่นี่แต่ว่ามันเลี้ยวบ่เห็นตัวเลขมันค่ากล่องนี่แหมเบิ่งซื้อกล่องเข้าไปนี่แหม
โอ้เบิ้งซื้อกองบ่
ไว้
โอ้ คือบ่ถ่ายรูปมาพี่
ห้องมันมันบ่มีแฟลช
บ่มีแฟลชกล้องบ่มีแฟลช เป็นอย่างวะ ถ่ายรูปเอามาถ่ายรูปเอามา โอ้ฮะ
เลขซี่อยู่ไส
เลกาซีอยู่ทางนี้แหละเบนซ์บ่เบนซ์เบนซ์น่าจะอยู่ทางซ้ายนี่แหละ หน้าขวา เอ๊ะตัวนี้ทำไมมันอยู่หน้าขวา เบนซ์ตัวนี้นะฮะ แปดเมตร ช่วงท้าย F คันหน้า F เฮ็ดซีโดนไหมครับเนี่ย
ประมาณ ห้าเดือน
ฮะ
ห้าหกเดือน
รูปรูปสีคัดบ่เฮ็ด
ครับปลาฟูน้ำล่ะ
ปลาพูดน้ำ
ครับ
ห้าเดือนตัวนั่งเทิงบริเหตุบ่มันคือเป็น
บ่บ่บ่เลยครับ
แตก อ๋อ ส่วนมากรถบัสพวกนี้มันท้ายมันจะแตกก่อนสี
เฮ็ดผมเฮ็ดแถวบ้าน
อืมเฮ็ด เฮ็ดสีใหม่ ใช่ขายังโอเค เนี่ยท้าย มันจะแตก นะฮะเห็นไหม รอยตรงไฟน่าจะไปชนอะไรมั้งเนี่ย ฮะรถบัส อุดรธานีเป็นทะเบียนระงับถ้าเราไปแจ้งก็เป็นทะเบียนระงับนะครับ
โอ้เบิ่งผู้สิขับเนี่ย
โอ้ยางในดำดีครับวะเพราะว่าใช้ยางนี่ เห็นป่ะพี่ ฮะ
ไปซื้อหลอด
ซื้อล้อดิ